โอเคนะครับผู้ชมนะครับ ก็สวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมกันทุกท่านเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมขอเว้นวันหนึ่งนะครับ ผมจะไม่ลงคลิปนะครับ ก็เพราะว่าผมไม่มีเวลาเลยนะครับที่จะลงคลิปนะครับ ก็เพราะว่านะฮะ โอ้ก็เพราะว่าสองครั้งแล้วนะครับ ก็เพราะว่านะฮะ โอ้โห ผมต้องทำบ้าน ไอ้ ไม่ใช่ กวาดบงกวาดบ้านอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วก็ไปรับเสื้อลูกเสือเนี่ยฮะ ที่เอามาปักอะไรนะ ปักจง ปักชื่ออะไรนะฮะ ก็วันนี้ผมก็ขอเว้นสักวันหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์แล้วกันนะครับ ที่ผมหายไปวันนี้นะครับ ก็พรุ่งนี้ผมจะมาเช็คยอดผู้ติดตามก่อนนะครับ ก็คือผู้ซับตะไคร้นะครับ ก็ตอนนี้ก็มีอยู่ 14 แล้วมั้ง 14 คนนะครับ ก็เพื่อนผมก็จะไปเพิ่มอีกคนนึงครับ ก็เป็น 15 นะครับ ก็ขอเป็นสัก 10 ถึง 20 ก่อนก็ได้นะฮะ ก็ขอกันก่อนนะครับ สัก 20 นะฮะ ก็ขอท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ จะมาดูคลิปนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ลงอะไรเลยนะครับ คลิปเกมผมก็ไม่ได้ลงนะ เพราะว่าไม่มีเวลานะฮะ ก็โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปท่านผู้ชมกันไปก่อนครับ โอ้ ลิ้นพัน ก็สำหรับวันนี้ครับ ก็ขอลาท่านผู้ชมกันไปก่อนครับ พูดอีกครั้งนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ครับ ผมก็ขอลากันไปก่อนครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ